อ้าวสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง WatLove กันนะครับ วันนี้เราจะมา รีวิวเจ้า รถทาร์กชุดนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ เป็นชุดก่อสร้างนะครับ เราจะมาดูกันเลยนะครับ ว่า มันมีอะไรกันบ้าง ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ทำการแกะก่อนชึบ โอ้ เดี๋ยว มาแล้ว โอ้ นี่ ว้าว ฮึบ โอ้ นี่มีครบชุดเลยครับ นี่มันมีครบชุดเลย อ้าว รถยกก่อนเลย อันนี้เป็นรถยกนะจ๊ะ นี่ เป็นกระจกหน้าสีน้ำเงิน เป็นง่ายเป็นลานนะครับ โอ้โห ว้าวเลยครับ อ่า คันต่อมา เป็นรถปูน เนี่ยครับ รถปูนกระจกสีน้ำเงินเหมือนกัน ควงได้ด้วยนี่ว้าว ว้าวมีควงได้ด้วย ครับ นี่ โอ้โหฟอนต์เหมือนเดิมนี่ไง นี่โชว์ไปแล้วสองคันจ้ะ โอ้ คันต่อไป คันต่อไปเป็นนี่รถตัก โอ้สวยมาก อืม อ่า อ่าเห็นไหมครับ รถตักอ่า อ่า นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกสามคันนี้ต่อแล้วเรามาจะรีวิวก่อนต่อนะจ๊ะว่ามันมีอะไรอีกเดี๋ยว คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ